สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับช่องสล็อตเฉยๆ วันนี้เรามาแจกบัคกับพ่อหนุ่มถือดาบของเราจิมซอวโลสวอตนะครับผมอัศนีผู้พิชิตดาบ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางพยาทานให้เพื่อนๆน้องๆที่สนใจหาบัคอยู่นะฮะ มาลองดูกันได้เลยนะครับผม โอเคเราจะมาเริ่มกันที่ เบ็ด ห้าบาทไปเลยฮะ สิบหมุนนะครับผม เคลียร์แคชไปก่อน ไป เกมนี้เราจะมาหาวายนะครับ เคลียร์แคชเสร็จผมจะมาหาวายละ ทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับ วันนี้ ทุนน้อยแต่คอยนะ นี่ <laughs> โอ้ย มาว่ะโอ้ย แตกนอกก็มาครับผม แปดสิบเจ็ดบาท โอเค ถือว่าไปกันได้ครับผม นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้บั๊กนะ โอเค ผมขอกดไปหาไอหัวดาบก่อน ตัวดาบอะไรก็ได้ ที่มันเป็นดาบครับ หาหาหา โอเค มา กดย้ำๆเลยนะครับ ย้ำๆที่ตัวมันเลยย้ำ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  โอเค เสร็จ ผมขอเพิ่มเบ็ดไปที่เบ็ด สิบบาท แล้วก็ สิบหมุน ไป ดูกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า ติดไหม ติดไหม ติดไหมครับ โอ้ แปดสิบ มาแล้วโอเค ได้อยู่ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เกือบหมด โถ เกือบหมดเลย <laughs> เอ้ย เอ้ย โอ้โห ผ่านไปสอง โอเค มาครับผม พ่อถือดาบมาแล้ว ไป หมุนไปก่อน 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 โห ได้แค่คูณนี้ โอ้โห มาครับผม มาอีกครับผม มาอีกครับผม สามร้อยสามสิบบาท คูณสามไป เก้าร้อยเก้าสิบบาท โอเคครับผม ได้อยู่ครับ มา หมดนี่พอพอดี เดี๋ยวเราไปหาบัคกันก่อน กดไปหาดาบกันเลยฮะ โอเค ผมจะหาดาบอีกรอบหนึ่ง รอบเมื่อกี้รู้สึกมันมาไวไป โอเค กดย้ำๆเลยนะครับ ย้ำๆที่ดาบ แล้วก็ไปอีก ออโต้หนึ่ง สิบหมุน ไป จบรอบนี้ผมว่าจะพอละ มาเลยเหรอ เพิ่งกดไปนี่มาเลยเหรอ โอ้โห มาเลยครับผม ไป หมุนไปเลย โอ้โห คูณร้อยมาครับผม โอ้โห อย่างเอาอะครับจาน โอ้โห โคตรเอาอะครับ โห รุ่นนี้เราเพิ่มทุนเนี่ย <laughs> รู้ไงไม่เท่ารู้งี้ครับผม โอเค ได้อยู่ มา โอเค เพชรม่วง ห้าสิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับผม โอเคครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคลิปบั๊กที่เราแจก แนะนำไม่ใช้แค่สองรอบนะครับผม ถ้ารอบที่สามจะไม่ติดแล้วนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะมาแจกบั๊กเกมอีก ก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม ส่วนเว็บที่สามารถใช้บั๊กได้ที่ผมจะแนะนำนะครับผม เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม มาลองทดสอบกันได้เลยได้หรือไม่ได้เม้นต์กันด้วยนะครับ